สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆในบ้านเครื่องใช้ในบ้านต่างๆนั้นกันนะครับเพื่อนขานั่นก็มาจาก LingoHut นะครับเพื่อนๆขาเนาะ room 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 นะก็คือ room ก็คือห้องเนาะ vardagsrum ก็คือห้องนั่งเล่น sovrum ก็คือห้องนอน matrum ก็คือห้องรับประทานอาหาร Kök kök ก็คือห้องครัว Badrum ก็คือห้องน้ำ Hall ก็คือห้องโถง Tvättstuga คือห้องซักผ้าหรือว่าห้องซักรีด Vind vind ก็คือห้องใต้หลังคา Källare källare ก็คือห้องใต้ดิน Garderob garderob ก็คือตู้ Balkong balkong ก็คือระเบียงค่ะ เอาถัดมา อันนี้ förråd ก็คือห้องเก็บของนะที่จริงเขาเรียกว่าเพิง <laughs> ห้องเก็บของ förråd Garage ก็คือ garage garage คือโรงรถ
Garage.
Garage garage โรงรถ Gård gård คือสวนสนามเนาะหรือว่าสนามเนาะ Brevlåda brevlåda คือ กล่องจดหมายนะที่ใส่จดหมายนะDörr ก็คือประตู Golv golv ก็คือพื้น Matta matta คือพรม Tak tak ก็คือ เพดานหรือว่าหลังคา Fönster fönster ก็คือหน้าต่าง Ljusknapp ljusknapp ก็คือสวิตช์ไฟ Eluttag eluttag ก็คือ
Eluttag.
Eluttag ก็คือปลั๊กไฟ Värmeelement värmeelement ก็คือเครื่องทำความร้อน Luftkonditionering Luftkonditionering คือเครื่องปรับอากาศหรือว่าแอร์คอน มาต่อกันด้วยเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์คือ soffa คือโซฟาเนาะ Soffbord soffbord คือโต๊ะกาแฟ Bokhylla bokhylla ก็คือตู้หนังสือ Bord ก็คือโต๊ะ Stol ก็คือเก้าอี้ Lampa ก็คือโคมไฟ Säng ก็คือเตียงนอน Madrass madrass ก็คือที่นอน Nattduksbord nattduksbord ก็คือโต๊ะข้างเตียง Byrå byrå ก็คือตู้เก็บเสื้อผ้าชั้นนั่นเองนะ byrå คือลิ้นชัก TV ก็คือทีวี Tvättmaskin tvättmaskin ก็คือเครื่องซักผ้า Torktumlare torktumlare ก็คือเครื่องอบผ้าค่ะ มาต่อกันของใช้ในบ้านเนาะ Pappekorg pappekorg คือถังขยะ Filt filt ก็คือผ้าห่มนะผ้าห่มหรือว่าเขาเรียกอะไรนะผ้าห่ม täcke เนาะ Kudde คือหมอน Lakan ก็คือผ้าปูที่นอน Örngott ก็คือปลอกหมอน örngott ปลอกหมอน Överkast överkast ผ้าคลุมเตียง Klädhängare คือที่แขวน klädhängare ไม้แขวนเนาะที่แขวน Målning målning ก็คือภาพวาด อันนี้คือ Kuvert kuvert คือไม้ประดับนะ vägg kuvert คือไม้ประดับ Gardiner gardiner คือผ้าม่าน Matta นี่ไปแล้วนะ Klocka คือนาฬิกาแขวนเนาะก็คือ Nycklar ก็คือกุญแจค่ะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะคือของใช้ในห้องต่างๆ ภายในบ้านหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านนะคะ